อ้าวพ่อแม่พี่น้องตั้งใจฟังธรรมสักนิดเด้อครับ โอปาสโลกาเทปติสหัมปติกตสเลียทิวลังอายสันทสันเดชาปลสกาตาติกาเทเกโตธรรมังอนุกันติมังปัสสัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ชีวิตตังพยาธิกาโรจะ เทหนิเคปนังคติ ปัจเจเตชีวโรกัสมิงอนิมิตานะนาระเรติ ขอเจริญพร ครับท่านสสสมวันปราศจากศัตรู แล้วก็คุณ สมมาตรนะครับจำชื่อแต่ผมได้ไม่เลี้ยงไก่ <laughs> สุภาษิริ นะ หันเป็นมันนะครับเนาะในอันนี้หน้าทีวีนะครับนะเป็น FC แพ้ชื่อเก่ง <laughs> ก็ว่างๆอย่างอันนี้ขออนุญาตอันนี้ชมกับตีในสนามอยู่ <laughs> มันโหครับหลัง <laughs> ครับ ซึ่งขอบคืนวันนี้นะครับน้องและก็ตั้ง เจ้าภาพก็ได้รับเกียรติอย่างสูงจากบรรดา ท่านสสและก็มาเลี้ยงไก่ตลอดจนถึงแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการสวดและเทศน์ในค่ำคืนวันนี้ ซึ่งค่ำคืนวันนี้นะเป็นค่ำคืนสุดท้ายของการตั้งศพบำเพ็ญกุศลของคุณป่อสุนทรใจกุม ผู้ได้ลงรับดับขันนะไปสู่ปรโลกภายภาคหน้า ซึ่งการแสดงพระธรรมเทศนานะอาตมาภาพก็ได้รับ อาราธนามาแสดงในค่ำคืนวันนี้ นะซึ่ง ก็จะได้เฉลิมฉลองศรัทธาบารมีของท่านทั้งหลาย เป็นลำดับขั้นตอนต่อไปโดยเวลาสังเขป การแสดงธรรมนะได้กล่าวนิเขปบทเบื้องต้น ว่าชีวิตตังพยาธิกาโรจะ ซึ่งก็แปลความหมายได้ว่าอันชีวิตของคนเฮานั่นเนี่ย นะมันมีอนิมิตธรรมอยู่5ประการ อนิมิตธรรม5ประการคือบ่สามารถเป็นเครื่องหมายบอกกล่าวได้ล่วงหน้าว่าอันชีวิตของคนเฮานั่นเนี่ย บ่ว่าจะเป็นชีวิตคือความเป็นนะพยาธิคือความเจ็บป่วยกาละคือเวลาเจ็บหรือจาก และก็สถานที่ที่จะไปเทหนิคับเขปะนะสถานที่ที่จะไป และก็คติที่หมายของที่จะไปนั่นเนี่ย เป็นบว่าฐานะทั้งห้าเนี่ยนะบ่สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ได้ว่าเขาบ่สามารถจะล่วงรู้ได้ล่วงหน้าว่าเขาจะไปมาใด นะจะอยู่อย่างไรจะเจ็บป่วยได้เหตุด้วย เหตุการณ์อะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะว่าชีวิตของคนเฮานั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย นะเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วนั่นเนี่ยนะเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วนะดังที่เราได้กล่าวได้ฮู้ได้เห็นได้ฟัง นะบางครั้งบางทีเราเด็กละอ่อนนะยังพอท่องได้หมด ว่าอนิจจาวัฏสังขารานะสังอุปัฏวยธรรมิโนต่างๆนั่นก็คือความหมายนั่นก็คือว่า นะสังขารทั้งหลายของคนเฮานั่นเนี่ยมันบ่เที่ยงการเข้าไป สงบระงับซึ่งสังขารแล้วนั่นเนี่ยย่อมที่จะนำความสุขมาให้ต่างๆเพราะความบ่เที่ยงแท้แน่นอนนั้นสาธุชนทั้งหลายนะมันย่อมที่จะเกิดความแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา นะทุกๆขณะจิตที่หายใจเข้าหายใจออกนั่นเนี่ยนะมันมีความแปรปรวนอยู่ตลอด นะความแก่ชรามรณะนะมันย่อมที่มีปรากฏ พอมีปรากฏแล้วนั่นเนี่ยนะทุกๆคนย่อมที่ประสบพบเจอต่างๆเมื่อประสบพบเจอแล้วนั่นเนี่ยนะมันย่อมที่จะทำให้เฮาเนี่ยเกิดความเศร้าโศกเสียใจนะเป็นธรรมดา นะดังพุทธเจ้าดังพระสารีบุตรมันได้แสดงไว้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นไปเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ย่อมที่จะ มีเหตุที่ต้องรับดับไปเป็นธรรมดา นะพระตถาคตนะมีปกติกล่าวไว้เช่นนี้ที่ท่านสารีบุตรกล่าวไว้กับท่าน ภิกษุรูปหนึ่งนะเพื่ออัสสชิที่เข้ามาอดีตที่เข้ามาฟังธรรมของเปิ้น ดังนั้นแล้วเนี่ยท่านสาธุชนทั้งหลายนะเมื่อเขามาในงานศพในครั้งนี้เนี่ยนะทุกๆครั้งที่มางานศพเนี่ย นะเขาก็จะเห็น นะเห็นนะน้ำจิตน้ำใจ เห็นความสามัคคีปรองดองนะของบรรดาหมู่ปีหมู่น้องหมู่อันนี้เพื่อนป้องน้องปีต่างๆนะในทางธรรมบอกว่ามางานศพแล้วเนี่ยย่อมที่จะพบเจอเห็นธรรม นะพบเจอเห็นธรรมอย่างไรนะเพิ่นบอกว่ามางานศพนั้นเนี่ย นะผู้ที่มางานศพนั้นเนี่ยถือว่ามาให้เกียรติแก่ผู้ที่จากไป นะอย่างเช่นค่ำคืนวันนี้เนี่ยนะท่านสาธุชนทั้งหลาย นะต่างบ้านเฮาก็ดีต่างบ้านต่างจองก็ดีบรรดาลูกหลานอันนี้หมู่เพื่อนป้องน้องปีญาติพี่น้องลูกหลานของเปิ้น นะได้มารวมกันโดยเฉพาะต่าง แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะได้มาแสดงได้มาให้เกียรติแก่ผู้ที่จากไปต่างๆนะในฐานะของ คุณป่อสุนทรใจกุมนั่นเนี่ยนะเปิ้นมีอายุอานามกับ 83 ปี นะซึ่งก็มีเหตุล่วงลับดับขันไปนะลูกเต้าเข้าปานเปิ้นก็มีอยู่กัน4คนนะใหญ่นากาบานโดยการเลี้ยงดูของป่อนะของแม่นะเลี้ยงดูจนเติบใหญ่มามีหน้าที่การงาน อันเป็นที่ดีที่งามต่างๆนะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านสาธุชนทั้งหลาย นะให้เกียรติแก่ผู้จากไปแล้วนั่นเนี่ยนะมันก็มีแห่งอย่างหนึ่งก็คือว่าให้กำลังใจกับผู้ที่ยังอยู่ นะโดยเฉพาะคำว่าสูญเสียนั่นเนี่ยนะแน่นอนเลยว่าเมื่อทุกคนใดคนหนึ่งประสบพบเจอได้นั่นเนี่ยนะสูญเสียแต่เปิ้นบอกว่าอย่าเสียศูนย์ นะต้องตั้งหลักตั้งอันนี้ให้ดีๆนะครับเนาะนะช่วยกันอันนี้นะคนละไม้คนละมือช่วยกัน ทำหน้าที่ของความเป็นโลกของทำความเป็น อันนี้ให้เกิดขึ้นให้เนี่ยให้สมบูรณ์แบบต่างๆเมื่อมางานศพครบธรรมนั่นเนี่ยเปิ้นบอกว่าเมื่อมางานศพนั่นเนี่ยนะแน่นอนเลยว่าเขาก็จะได้มาเห็นนะคุณงามความดี นะได้มาเห็นคุณงามความดีได้เห็นความสามัคคีปองดองนะได้เห็นสัจธรรม ได้รีบทำเป็นที่พึ่งต่างๆนะได้เห็นคุณงามความดีนะท่านสาธุชนทั้งหลายเปิ้นบอกว่าคุณงามความดีที่ปรากฏให้เห็นนั่นเนี่ย นะเห็นได้จากไหนนะเห็นได้จากแขกผู้มีเกียรตินะที่ได้มาร่วมงาน นะได้มาร่วมงานในค่ำคืนวันนี้นะซึ่งค่ำคืนวันนี้ก็มีแขกผู้มีเกียรติหลายหน้าหลายตานะตั้งในบ้านในจอของเฮานะตั้งระดับจังหวัดระดับต่างๆได้มาในวันครั้งนี้ นะอันที่สองก็คือว่าได้สามัคคีปรองดองนะครับเนาะบรรดาญาติพี่น้อง นะต่างผู้ต่างคนบางหูว่า คุณปอดอดีตสุนทรใจกลมได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นเนี่ยนะก็ได้มารวมกัน นะมารวมกันคนละไม้คนละมือพริกอยู่บ้านเหนือเกลืออยู่บ้านใต้ทำดองจะใครอยู่บ้านปีน้องนะต่างผู้ต่างคนต่างช่วยกัน นะสำคัญทำอันหนึ่งก็คือว่าได้เห็นสัจธรรม ได้เห็นสัจธรรมที่ท่านสาธุชนทั้งหลาย นะพระพุทธเจ้าได้ตรัสบอกไว้เตือนไว้อยู่ตลอดเวลาว่าเราเนี่ยคนเฮาทั้งหลายเนี่ย หนีความแก่ไปบ่ได้ คนเฮาทั้งหลายเนี่ยหนีความตายไปบ่พ้น คนเฮาทั้งหลายนะจะต้องรับผลของกรรมนะทำกรรมเช่นใดต้องรับกรรมเช่นนั้นนะทุกคนสำคัญที่สุดทุกคนที่จะต้องตาย เมื่อเราทุกคนจะต้องเป็นต้องไปกันตามนั่นแล้วนั่นเนี่ยนะสิ่งที่ควรที่จะสร้างที่จะทำไม่ได้นะก็คือคุณงามความดีต่างๆโดยเฉพาะเป็นบอกว่าข้อสุดท้ายนี่ก็คือว่าได้รีบทำที่พึ่ง นะได้รีบทำที่พึ่ง นะสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่สามารถพึ่งพาเขานำพาเขาไปได้เนี่ยไปสู่ โลกหน้าเนี่ยเป็นบอกว่าบุญญาณิปรโลกัสมิง นะปฏิฐาหนติปานินันตินะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกในภายภาคหน้า บุญนะสิ่งที่เขาทำแล้วมันก่อเกิดประโยชน์ก่อเกิดความอิ่มเบิกบานก่อเกิดความ บ่ เบียดเบียนผู้อื่นนั่นเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เป็นประโยชน์อันเป็นสิ่งที่งดงามต่างๆเมื่อมีบุญเกิดเมื่อทำบุญแล้วเนี่ยนะบุญทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็ย่อมที่จะติดตัวเขาไป นะถึงแม้ว่าสิ้นชีพแต่ชื่อเสียงเรียงนามคุณงามความดีก็ยังปรากฏอยู่ต่างๆดังนั้นแล้วเนี่ยในค่ำคืนวันนี้ นะธรรมที่อาจจะขอฝากไว้เป็น ปัจฉิมครั้งสุดท้ายนี่ก็คือว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยนะเมื่อพิจารณาดูแล้วเนี่ย ชีวิตของคนเฮานั้นเนี่ยมันย่อมที่จะต้องมีเหตุที่ต้องจากไป พอมีเหตุจากไปแล้วนั่นเนี่ยนะจะทำยังไงนะจะยากให้ ชีวิตของเฮาเนี่ยจากไปด้วยดีต่างๆนะเปิ้นก็บอกว่าคนเฮานั้นเนี่ยนะยามเมื่อมีชีวิตอยู่นั่นเนี่ยนะควรที่จะละห่วงนอก ควรที่จะสำรอกห่วงใน แล้วก็นึกถึงพระไตรแล้วก็มั่นในพุทธคุณ นะละห่วงนอกนั่นเนี่ยนะบ่วงที่มันมีปรากฏอยู่นะเนาะนะหลายสิ่งหลายอย่างแต่สิ่งที่เฮาเข้าไปยึดถือยึดมั่นถือมั่นอันใดอันหนึ่งนั่นเนี่ยนะว่าเป็นของเฮานะอย่างเช่นอาจารย์พุทธทาสบอกว่าตัวกูของกูต่างๆนะถ้าเฮามันละมันวางได้ผ่องนะได้ผ่องบ่ได้ผ่องแต่ก็ขอให้มันลองทำดู นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อเฮาละเฮาวางได้แล้วนั่นเนี่ยนะมันก็จะเป็นประโยชน์กับเฮา อุปมาเหมือนกับการแบกของ นะถ้าเฮาแบกอยู่ตลอดเวลาบอกว่าบ่วางเลยบ่ซัวบ่ขว้างเลยนั่นเนี่ยนะเฮาแบกไว้ตลอดนั่นเนี่ยมันก็จะหนักนะมันก็จะเบาต่างๆ สำรอกห่วงในนะเนาะสำรอกห่วงในนี่ก็คือว่า นะพิจารณาถึงความเป็นอยู่และเป็นไปนะตามเหตุตามปัจจัยในสัจธรรมที่มันเกิดขึ้น นะนึกถึงพระไตรนึกถึงพระไตรนี่คือไตรลักษณ์นะอนิจจลักษณะนะชีวิตของคนเฮาเนี่ยมันมีความบ่เที่ยงแต้บ่แน่บ่นอน นะบ่แต่งบ่แต้บ่แน่บ่นอนต่างๆนะนึกถึงพระไตร แล้วก็มั่นในพุทธคุณนะมั่นในพุทธคุณ ในหน้าที่บรรดาโมท่านทั้งหลาย นะในฐานะที่ความเป็นพุทธศาสนิกชนนั่นเนี่ย นะเขาก็ควรที่จะต้องยึดนะในหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะโดยเฉพาะในเรื่องของความเป็นฆราวาสนะในศีลห้านะบอกกามิว่าเช่นเบียดเบียน นะบ่เบียดเบียนผู้อื่นนะบ่ลักบ่ชิบบ่ฉวยต่างๆเหล่านี้นะ นี่ก็คือสิ่งที่จะนำมาฝากกับบุตรทั้งหลายนะในค่ำคืนวันนี้ซึ่งก็ขอโมทนาบุญกับสาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วม การฟังเทศน์ฟังธรรมในค่ำคืนวันนี้โดยเฉพาะท่านสสสรีวัน นะพระสัจจสโตแล้วก็แม่เลี้ยงไก่ตลอดจนถึงท่านกำนันนะหลายตำบลและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะบุญใดกุศลใดที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจกระทำกันแล้วในค่ำคืนวันนี้ ก็ขอให้เป็นตบะเดชะขอให้เป็นพระวะปัจจัย นะเป็นสิ่งที่หนุนนำไปถึงแก่จิตตวิญญาณบุญอันเกิดจากการฟังเทศน์ฟังธรรมค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ไปถึงแก่จิตตวิญญาณของคุณพ่อสุนทรใจกุม ผู้ลาลับดับขันไปสู่ปรโลกภายภาคหน้าและขอบุญขอกุศลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยจนได้มาตอบสนองย้อนกลับมาทุกๆท่าน จนเป็นผู้ที่มีดวงตาอันเห็นธรรมเป็นผู้มีความอิ่มเอิบเบิกบานเป็นผู้ที่มีสติปัญญาในการที่จะดำรงชีวิตในการที่จะประกอบอาชีพกันต่อไป อาตมาภาพแสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็เห็นว่า พอสมควรแก่เวลาก็ขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ อันนี้ก็